ก็ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆน้องๆและ FC พระสมเด็จวัดระฆังลุงลพบุรีทุกท่านนะ วันนี้ลุงลพบุรีก็ได้หยิบพระสมเด็จนะ ด้านหลังเป็นลายเถานะ คลิปที่แล้วนะเป็น พระของคุณปู่หรือคุณพ่อนะ แต่วันนี้ลุงลพบุรีก็ได้หยิบเอา อีกองค์นะที่ด้านหลังเป็นลายเถานะ แต่ไม่ใช่เป็นของคุณ พ่อและคุณปู่นะนี่ เป็นของ ผู้พันนายฐานอากาศที่ลุงลพบุรีได้มานะ ที่ลุงลพบุรีบอกว่า พระมันเหมือนกันนะคือตรงนี้นะเนี่ย แต่ถ้าเราดูดีๆนะเราจะเห็นว่ามันต่างกันนะ มันเหมือนกับ เขาเรียกว่าเหมือนคนละพิมพ์หรือว่าคนละแม่พิมพ์นะคิดว่านะจากการดูเบื้องต้นของลุงลพบุรีนะ เพราะว่า เนื้อนะ จะใกล้เคียงกันแต่สีคนละสีนะ คลิปที่แล้วนะฮะเราจะเห็นสีออกขาวอมเหลืองนะ องค์นี้ก็เหมือนอมเหลืองนะแต่มันไม่เหลืองเท่านะ เห็นไหมแล้วคราวนี้ดูลายเส้นสายลายนะลายไทยหรือว่าลายเถาด้านหลังนะ ลุงลพบุรีแต่ก่อนนะมองว่าเป็นลายกนกนะแต่ดูไปดูมา ดูคลิปของคนอื่นนะเขาบอกว่าเป็นลายเถานะ ก็แล้วแต่จะเรียกฮะลุงลพบุรีก็ เรียกลายเถาก็แล้วกันนะที่เคยดูคลิปเห็นนะเขาเรียกลายเถานะ โอเคนะก็ ลุงลพบุรีจับมา เปรียบเทียบให้ดูนะ ให้ดูทั้ง ด้านหน้าด้านหลังและสีสันเห็นนะพระ นะ เราจะเห็นว่า องค์นี้นะเนี่ยองค์นี้นะ จะออกเห็นนะจะเห็นว่าเศียรใหญ่กว่านะฮะ ซุ้มหนากว่าเห็นไหม แล้วความโดดเด่นนะ รู้สึกว่าองค์นี้จะโดดเด่นกว่า นะแต่สีนะออกไปทางดำๆคล้ำดำๆนะเห็นไหม นี่คือการดูเบื้องต้นนะของลุงลพบุรีนะ เราจะเห็นว่ามันเป็นแบบนั้น นี่ก็คือการเปรียบเทียบของลุงลพบุรีนะที่เอา พระของคุณปู่กับพระของท่าน นายทหารอากาศนะที่ลุงลพบุรีหลวงปู่ท่านให้ไปเก็บมานะบอกว่านั่นคือพระของท่านนะ ก็เก็บมาแล้ว เนี่ย ที่ลุงลพบุรีเคยพูดแล้วบอกว่าพระมันเหมือนกันนะ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเหมือนกันทุกอย่างนะเห็นไหมไม่ คือมันดูถ้าเราดูนะมันจะใกล้เคียงนะไม่ว่ามวลสารไม่ว่าลักษณะองค์พระนะ เนื้ออะไรต่างๆนะมันจะใกล้เคียงกัน ลุงลพบุรีก็เลยมองว่ามันเหมือนกันไง เพราะเราก็ไม่รู้ละเอียดถึงขนาดนั้น แต่เมื่อเราเข้ามาศึกษากันที่กล้องขนาด 1000x แล้วเราจะรู้ว่า มันต่างกันนะคนละพิมพ์นะ เนี่ย คนละพิมพ์ เห็นฮะ ท่านจะเห็นว่าองค์ท่านี้เหมือนกับแม่พิมพ์นะเนี่ยด้านหลัง ก็ดูไม่คมชัดเท่ากับองค์ตรงนี้นะแต่ครั้นี้ดูมันเหมือนมันใหญ่กว่านะเห็นไหม เนี่ยต่างกันนะถ้าเราดูละเอียดกันจริงๆนะ เนี่ยแล้วความหนาฮะหนาต่างกันนะ ความหนาก็ต่างกันนะ เนี่ย เห็นว่าหนาก็ต่างกันสีก็ไม่เหมือนกันนะเนี่ย สีก็ต่างความหนาก็ต่างนะ เนี่ย ถ้าเราดูกัน แบบ เจาะกันจริงๆนะไอ้นี่เราจะเห็นว่า ความแตกต่างมันมีอยู่นะที่องค์พระนะฉะนั้นนะ แต่ต้นกำเนิดมาก็มาที่เดียวกันนะแสดงว่า บล็อกแม่พิมพ์นะไม่มีบล็อกเดียวนะอันนี้ก็ เราก็ต้องพูดกันแบบนี้นะถ้าเราศึกษากันจริงๆมันก็เขาเรียกว่าไม่มีบล็อกเดียวนะ เห็นไหม ของคุณปู่ก็บล็อกหนึ่งนะ ของผู้พัน นายทหารอากาศก็อีกบล็อกหนึ่งนะ แต่ถ้าเรามาตรวจสอบกันแบบละเอียดนะทุกอย่าง ใกล้เคียงกันนะ คราวนี้เราก็ ไปดูกันที่กล้องขนาด 1000x นะ เนี่ยเราจะเห็นว่า ความหนาบางต่างกันนะเห็นไหมเนี่ย ชัดเจนนะ แต่พิมพ์พระใกล้เคียงกันนะ แต่เพียงแต่ว่าหนาบางซุ้มก็หนาต่างกันองค์พระก็หนาต่างกันนะ เศียรก็ใหญ่ต่างกันนะ โอเคนะก็ ลุงลพบุรีจึงนำมาทำคลิปให้ท่านได้ชมกันเดี๋ยวเราไปดูกันที่กล้องขนาด 1000x นะ ลุงลพบุรีจะเปรียบเทียบให้ดูนะฮะเราจะได้ดูกันชัดๆนะ อันนี้คือพิมพ์นะพิมพ์ คลิปเมื่อวานเนี้ยถ้าจำไม่ผิดก็คือ202 นะ <coughs> เนี่ยให้เราดูนี่ สีนะให้เราดูสี แล้วดูความหนาบางนะ ของซุ้มนะ สีสันวันนะนะเห็นนะให้เราดูลุงลพบุรีจะไม่ถ่ายยาวนะ เนี่ยสีสันวันนะ <coughs> คลิปเมื่อวานนี้นะเนี่ย ความเข้มสีสันวันนะนะ น้ำปูนน้ำว่านเนี่ย ความคม <coughs> หรืออาจจะเป็น แม่พิมพ์เดียวกันก็ได้แต่ลุงลพบุรีดูแล้วไม่น่าจะใช่นะ พอเห็นความหนาของพระมันจะต่างกันนะไม่ว่าซุ้มนะ แคลไซต์นะอันนี้มวลสารนะเนี่ย นะเห็นนะเศษพระซุ้มกอหรือพระกำแพงอะไรพวกนี้เนี่ย การแห้งนะการตึงแห้ง เห็นนะ แคลไซต์ อันนี้คือองค์คลิปเมื่อวานนี้นะฮะเนี่ยให้ดูคร่าวๆแบบเขาเรียกดูใหม่นะ คราวนี้นี่มาดูองค์นี้นะ องค์นี้ของนายผู้พันฐานอากาศนะที่ลุงลพบุรีเก็บมานะที่หลวงปู่ให้ไปเก็บมานะบอกว่าพระของท่านนะ เนี่ยต่างกันไหม เนี่ยสีต่างกันไหมเนี่ยเห็นชัดเจนนะ ครับแคลไซต์นะความตึงความใหญ่ความสดอะไรต่างๆเดี๋ยวขอปรับกล้องนิดนึงโอเคน่าจะได้ นี่ ให้เราได้ดูนะดูซุ้มนะเราจะเห็นว่าเหมือนหนากว่านะซุ้มนะจะหนากว่านะ พระเกศก็หนากว่าเนี่ยเกศทะลุซุ้มเหมือนกันนะ เสียนก็ใหญ่กว่านะแล้วเราจะเห็นใบหูนะเนี่ย ใบหูยื่นออกด้านข้างนะเนี่ย เห็นไหมเดี๋ยวขอปรับนิดนึง เห็นไหม การแห้งนะ เศษพระกำแพงพระซุ้มกอนะ ลำคอ เนี่ย ใบหูนะเดี๋ยวดูอีกองค์เมื่อวานเนี้ยให้ดู เห็นไหมองค์นี้ไม่เห็นใบหูนะ แต่เห็นใบหูลงข้างล่างนะเห็นไหมเหมือนใบหูยื่นลงข้างล่างแต่ข้างบนไม่มีแล้วพระเกศจะเล็กกว่าเห็นไหม องค์นี้นะคันนี้เห็นไหมใหญ่กว่าฮะทะลุซุ้มเหมือนกัน แล้วคราวนี้มวลสารนะมวลสารเราไม่ต้องไปพูดถึงอ่ะมัน คงจะ ไม่หนีกันนะดูพระเราจะสร้างยุคเดียวกันแต่เพียงแต่ว่าคนละพิมพ์แค่นั้นเนี่ย ดูรอยเหนอะคราบนะการแห้งนะเศษพระกำแพงพระซุ้มกอนะ เห็นไหม การแห้งหดเหี่ยว เห็นไหม ท่านได้ดูนะเนี่ยเห็นไหมเนื้อต่างกันไหมอันนี้ออกคล้ำดำนะเนื้อ อันนี้องค์ใหม่นะองค์ของนายทหารอากาศนะ ที่ด้านหลังเป็นลายเขาเรียกว่าลายเถาหรือว่าลายกระหนกอะไรพวกนี้เหมือนกันนะกับของคุณปู่นะ เห็นไหมที่ลุงลพบุรีดูแล้วมันเหมือนกันนะ ที่ลุงลพบุรีเคยพูดไว้คลิปแต่ก่อนนะว่าได้ดูของคุณพ่อแล้วก็ดูของนายทหารอากาศนะ เอามาซื้อกล้องแล้วก็มาเปรียบเทียบดูแล้วมันเหมือนกันที่ลุงลพบุรีพูดนะนี่ เพราะว่าเราไม่ได้ศึกษาลึกถึงขนาดนั้นใช่ไหมเราก็ว่ามันเหมือนกันนะเมื่อมาดูกล้องใหญ่นะ เราไม่ได้ศึกษาถึงรายละเอียดว่าความหนานะ สีสันนะมวลสารนะอะไรมวลสารนี่ จริงแล้วเราศึกษาแค่ว่ามวลสารถูกต้องหรือไม่นะอย่าไปศึกษามวลสารมาเปรียบเทียบกันนะว่า เป็นพระอะไรต่างๆเนี่ยขอให้เราศึกษาว่ามีมวลสารครบไหมของหลวงปู่นะการศึกษามวลสารนะ และดูอายุนะความเก่าว่าใช่หรือไม่ถูกต้องไหมถึงหรือไม่อะไรพวกนี้นะ เนี่ยให้เราดูนะอันนี้คือ การถึงของพระนะอันนี้ของ ผู้พันนายทหารอากาศนะที่ลุงลพบุรีเก็บมานะที่หลวงปู่บอกว่าไปเก็บมาได้นั่นพระของท่านนะที่ท่านบอกนะ นี่ ก็ให้ดูเปรียบเทียบกันนะเนี่ย กับพระของคุณปู่ของผมนะฮะเนี่ย เห็นไหม แคลไซต์ องค์โน้นนะฮะ องค์ของคุณปู่นะดูจะจัดกว่าน้ำปูน้ำว่านนะ แต่พูดถึงว่าเนี่ย เศษพระซุ้มกอเศษพระกำแพงโอเค แคลไซต์องค์นี้ ของนายฐานอากาศเนี่ยดูจะเบาบางกว่านิดหน่อยนะ เห็นไหมการแตกตึง องค์พระเนี่ยใกล้เคียงกันนะถือว่าใกล้เคียง แต่จะใหญ่เล็กหนาต่างกันแค่นั้นเองนะ ก็อย่างที่ลุงลพบุรีพูดนะว่าคนละพิมพ์นะคิดว่านะเนี่ยเศษพระซุ้มกอ เหล็กไหลไพดำเห็นนะอยู่ข้างบนนะเศษพระกำแพงพระซุ้มกอนะ ผงถ่านดำเล็กๆนะเห็นไหม เนี่ยผงถ่านดำหรือผงใบลานนั่นเองนะ เนี่ยเห็นไหมที่อันนี้หน้าอกนะเนี่ยดูการตึงแตกยุบยับย่นนะ เนี่ยนี่ฝ่ามือแขนนะเนี่ยขึ้นมาเห็นไหม การแห้งหดเหี่ยวเห็นไหม เนี่ยเป็นพระที่ว่าถูกต้องฮะเนี่ยความสวยงาม เห็นไหม กวดสีเทากวดสีขาวนะ เนี่ยในซุ้มเห็นไหมระหว่างซุ้มกับองค์พระนะการแตกการตึงการยุบ คราบนะ เหล็กไหลนะเนี่ย เหล็กไหลนะที่ฝังอยู่นะ ลุงลพบุรีไม่ได้ซูมให้ดูนะเนี่ยที่หัวเข่าแล้วก็เหล็กไหลนะ แล้วก็ผงสีเขียวนะที่หัวเข่า เนี่ยซุ้มนะเนี่ยเห็นไหม การหดเหี่ยวการตึงการแตกยุบยับย่นนะเนี่ย พระได้อายุนะเนี่ย พระแท้นะ ให้ท่านดูแล้วจำนะเนี่ย วิธีการดูพระที่ถูกต้องถ้าท่านจับได้แบบนี้นะเห็นแบบนี้นะจับเลยนะ แต่ผมว่า มีโอกาสได้เห็นหรือเปล่าไม่รู้ขอโทษนะไม่ได้ไปว่าท่านอย่างนั้นอย่างนี้นะ คือในท้องตลาดนะเดี๋ยวนี้เขาก็รู้กันเยอะใช่ไหม พวกคลิปมันก็ พอใช้ได้ฮะ ไอ้ที่ถูกมันก็มีไอ้ที่ไม่ถูกมันก็มีอยู่ ทุกอย่างฮะมันมีทั้งสองแง่สองมุมสองด้านเสมอฮะมีบวกกับลบนะ เนี่ย ผงถ่านดำเสร็จพระซุ้มกอนะ นี่องค์ของนายทหารอากาศนะไม่ใช่ของปู่นะของคุณปู่ผม นี่อีกองค์นี้คือองค์นี้นะ เรามาดู องค์ใหม่นะวันนี้แต่ลุงลพบุรีมาวางเทียบเพื่ออะไร เพื่อถ่ายทำให้ท่านได้เห็นว่านะ พระมาสองที่สองทางนะ เห็นนะ เราจะได้เห็นว่าอ๋อ พระมันคนละพิมพ์นะเนี่ยเนื้อมวลสารนะเศษพระกำแพงพระซุ้มกอนะ เนี่ยการแตกหดเหี่ยวยุบยับย่นนะ เห็นนะอันนี้ฐานสิงห์นะ แล้วก็เราจะเห็นผงฐานดำนะกระจายกระจายนะ ขับแคลไซต์นะสู้ของคุณปู่ไม่ได้แคลไซต์ของคุณปู่จะเยอะกว่านะหนากว่า อันนี้ออกแห้งนะแคลไซต์บางนะ เนี่ย เห็นนะมวลสารไม่ต่างกันนะเหล็กไหลนะเหล็กไหลเงินยวงนะ เนี่ยเหล็กไหลไฟดำเหล็กไหลเงินยวงนะ ให้ได้เห็นนะเนี่ย เห็นนะเหล็กไหลไฟดำเหล็กไหลเงินยวงในการแตก องค์ของนายทหารรู้สึกว่าจะตึงแตกแห้งหน่อยนะอันนี้เศษพระกำแพงพระซุ้มกอนะ เห็นนะ ก็ชายจีวรบางเหมือนกันนะนี่ขึ้นมาที่ศอกนี่แขนเนี่ยเศษพระซุ้มกอพระกำแพงเหมือนกัน มีฮะมีทุกตัวมี โอเคนะเดี๋ยวเราไปดู ด้านหลังของ องค์ใหม่นะที่ผมนำมาทำคลิปให้ท่านได้ดูนะเมื่อกี้เดี๋ยวก็ประกบถ่ายให้ดูว่า พิมพ์มันคนละพิมพ์กันนะ พระรุ่นเดียวกันแต่คนละพิมพ์ ความแตกต่างมีเห็นชัดเจนนะ ก็นำมาให้ท่านได้ชมด้วยไปกับลุงลพบุรีลุงลพบุรีก็ เนี่ยเห็นไหม อันนี้ คือ อีกพิมพ์หนึ่งนะที่ลุงลพบุรีนำมาทำคลิป ไม่ใช่พิมพ์ของคุณปู่เมื่อวานนี้นะไม่ใช่ฮะ พิมพ์ของคุณปู่เมื่อวานนี้อีกองค์หนึ่งนะที่ลุงลพบุรี จับประกบถ่ายท่านดูเมื่อกี้เนี่ย อันนี้เป็น อีก องค์หนึ่งนะของนายทหารอากาศนะที่ลุงลพบุรีบอกว่ามันเหมือนกันนะ เห็นไหมให้ดูความ ในเหล็กไหลไฟดำนะเนี่ย ความแห้งหดเหี่ยวนะ การแตกตึงยุบยับย่น นี่ลุงลพบุรียังไม่ได้ซูมนะ เนี่ยเหล็กไหลอะเหล็กไหลไฟดำนะ เหล็กไหล เห็นไหมเหล็กไหลไฟดำ เนี่ยผิวพรรณวรรณะขององค์พระนะเนี่ย การแห้งหดเหี่ยวสีสันวรรณะนะมันก็มีหลายๆสีนะพระที่ถูกต้องนะเนี่ย นะ คราบแคลไซต์ในแอ่งนะ ฟองเต้าหู้อะไรพวกนี้เนี่ย เหล็กไหลไฟดำเหล็กไหลเงินยวงเนี่ยเหล็กไหลไฟดำนะ เหล็กไหลเงินยวง เนี่ย นะเห็นชัดเจนนะเนี่ย ให้เราดูกันได้แบบชัดๆนะ พระคนละที่นะคลิปเมื่อวานเนี่ยวันนี้เอามาถ่ายให้ดูอีกคลิปใหม่อีกคลิปหนึ่งแล้วก็เป็นพระอีกองค์หนึ่งนะที่ มันเหมือนกันนะกับของคุณปู่ผมนะ เนี่ย ที่หลังลายเถานะเนี่ย แต่ความแกร่งเนื้อก็ไม่หนีกันเพียงแต่สีสันจะต่างกันแค่นั้นเองนะ ครับแคลไซต์ก็ต่างกันนะองค์นั้นจะเยอะกว่าองค์ของคุณปู่นะ ลุงลพบุรีให้ดูวรรณะนะวรรณะสำคัญ พิมพ์นะก็สำคัญ ทุกอย่างสำคัญหมดนะ การดูพระสมเด็จนะ วรรณะมวลสารนะความเก่านะอายุก็วัดกันที่ความเก่านะอายุของเขานะ พิมพ์พระมันก็จะต้องใช่นะความเก่านะสีสันวรรณะความเก่ามวลสารนะ ถ้ามันมีครบแบบนี้นะพิสูจน์ทางแม่เหล็กคือสุดท้ายนะเนี่ยเหล็กไหลไฟดำนะเนี่ย เป็นเม็ดโพเลยนะเนี่ย องค์นี้ดูจะจัดกว่านะเนี่ยจัดกว่าของคุณปู่ผมนะ พวกเหล็กไหลนะเนี่ย ค่อนข้างจะจัดกว่านะ เนี่ย แต่คาบแคลไซต์สู้ไม่ได้นะเสร็จพระซุ้มกอก็สู้ไม่ได้พระกำแพงพระซุ้มกอนะ สู้ของคุณปู่ผมไม่ได้นะเยอะกว่านั่นนะ เนี่ย โอเคคิดว่าไม่ยาวอะพี่คลิปนี้ก็จับมาถ่ายคู่กันดูนะว่า พระสององค์นะต่างที่ นะของคุณปู่กับของนายทหารอากาศ เนี่ย สององค์ต่างที่ นำมาทำคลิปให้ได้ชมกันนะ เห็นไหมเหมือนคนละพิมพ์นะ พระแม่พิมพ์ดู องค์นี้นะเนี่ยของนายทหารอากาศดูจะหนากว่าเห็นไหมแม่พิมพ์นะปึกบึนหนากว่าไปทางเขาเรียกว่าไปทางเชียงแสนนะ เนี่ยองค์พระนะไปทางเชียงแสนแต่คราวนี้ เกตทะลุซุ้มก็สุโขทัยเนี่ยเห็นไหม แต่บึกบึนหนากว่าหรือสุโขทัยนั่นเองนะ แต่องค์พระเห็นไหม เนี่ยอันนี้ของคุณปู่นะ ต่างกันนะเนี่ยเห็นไหมให้ดูนะต่างกันนะ ซุ้มเห็นไหมซุ้มองค์นี้จะออกหนากว่าแต่ซุ้มองค์นี้ออกบางนะ ฐานมีร่องรางน้ำเหมือนกันนะ นอกนั้นก็ ใกล้เคียงแต่แคลไซต์จะต่างกันสีสันวรรณะต่างกัน นะดูขอบกระจก ก็ไม่หนีกันนะเห็นไหม โอเคนะก็นำมา ให้ท่านได้ศึกษาเรียนรู้กันนะว่าพระต่างที่นะ มาต่างกันนะแต่ความเหมือนกันก็ยังมีนะ เพราะพระสร้างด้วยพร้อมรุ่นเดียวกันนะเนี่ย ด้านหลังนะเนี่ยลายเถาให้ดูด้านหลัง เห็นไหมอันนี้ของนายทหารอากาศนะองค์นี้ อันนี้ของคุณปู่ผมนะเนี่ยเห็นไหม แล้วเราก็ดูแบบเต็มๆนะให้ดูเนี่ย เปรียบเทียบนะ ว่าพระมาคนละที่คนละทาง นะความใกล้เคียงนะ พระถ้ามันสร้างมาพร้อมกันอะไรพร้อมกันนะมันจะไม่ต่างกันเยอะฮะ ไม่ว่ามวลสารไม่ว่าพิมพ์นะไม่ว่าเนื้อนะ เห็นไหม ถามว่าต่างกันมันก็ต่างฮะแต่เพียงแต่ว่า ต่างกันแบบยังไงฮะเขาเรียกว่าจะให้มันเหมือนกันเบ๊ะเป็นไปไม่ได้ฮะแม้แต่พระนะออกมาบล็อกเดียวกันพิมพ์กันยังพิมพ์เดียวกันยังไม่เหมือนกันนะเนื้อใช่ไหม โอเคนะก็นำมาให้ได้ศึกษากันนะเพื่อเป็นความรู้นะ คิดว่าคลิปนี้ไม่ยาวประมาณ20 นาที ครั้งแรกนะที่ลุงลพบุรีทำได้ <laughs> โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเห็นว่าดีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะลุงลพบุรีก็พยายามจะหา แนวทางหลายๆอย่างหลายๆแบบนะมาให้ได้ชมและเรียนรู้กันไปกับลุงลพบุรี สำหรับคลิปนี้คง มีเท่านี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ก็คงตรวจสอบทางแม่เหล็กฮะเนี่ย เอาของ นายทหารอากาศตรวจสอบทางแม่เหล็กหน่อยหนึ่งฮะ แป๊บหนึ่งฮะ แม่เหล็กผมหายไปไหนแล้วล่ะแม่เหล็ก โอเคนะแต่ดูดก็คือดูดแต่ดูแล้วน่าจะดูด ทำไมนิ่งซะล่ะ เมื่อกี้ผมลองดูแล้วนะฮะดูด ดูฐานมันหนานะฐานมันหนา ผมลองข้างล่างนะผมไม่ได้ตั้งข้างบน เราก็มาตั้งกันข้างล่างดีกว่า ที่ตั้งข้างล่างนะทดลองนะ มา ขายขี้หน้ากันสละมั่งงานนี้เมื่อกี้ผมก็ลองแล้ว มันดูดนะ ดูมันสิคันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่ฮะใหม่ลมใส่ฮะ นี่กว่าจะหามุมหาทางมันได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะกับ องศาก็อะไรต่างๆนี่ เห็นไหมลมใส่ ลองด้านนี้ดูสิฮะ กลับด้านนะ กลับด้านนิ่งนะเรากลับด้าน5 นาที10 นาทีแล้ว มันตั้งไม่อยู่ โอเคนะลมเบาๆผมทดลองดูเห็นลมแรงนะแต่ทำไมตอนนี้ ทดลองคราวนี้กลายเป็นลมเบาไปเลย วางก็ไม่อยู่ซะด้วย ที่แรกมันอยู่ดี โอเคนะก็ถือว่าใช้ได้ฮะล้มใส่ ผ่านฮะ ก็ถือว่า นำมาศึกษากันนะ ระหว่างของนายทหารอากาศและของคุณปู่ผมนะ เป็นพระที่เหมือนกันนะฮะ ก็นำมาทำคลิปนะให้ชมนะจะเห็นว่า พิมพ์จะหนาต่างกันนะ แค่นั้นเอง นะเกศทะลุซุ้มเหมือนกันองค์นี้รู้สึกจะมีหน้ามีตาด้วยนะเนี่ยเห็นนะ ท่านเห็นนะเห็นแบบปากนะแล้วก็ ลูกตาสองข้างนะ เห็นนะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ ก็ คงมีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ